ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ
ตอนที่ 2766 ทะเลศพต้องห้าม แล้วถ้าเจ้าฆ่าพวกมันทั้งหมดล่ะบังเอิญข้าพเจ้าถือว่าเจ้าเป็นยาชั้นดีและนำมากลั่นกรองบางทีข้าพเจ้าอาจจะกลั่นกรองเป็นยาอายุวัฒนะวิเศษก็ได้ เสี่ยวเฮยวิ่งตามทันน้ำเสียงดุดัน และค่ายกล3ด้าน28กลุ่มดาวที่แขวนอยู่ในศีรษะสะท้อนแสงดาวบนผืนน้ำจางลั่วเฉินใช้พลังของเข็มขัดเทพสงครามกางปีกแสงสีเลือดคู่หนึ่งที่ด้านหลังและเหยียบลงบนหมอกโลหิตหนาทึบ ปรากฏการณ์ต้นกำเนิดต่างๆปรากฏขึ้นรอบตัวเขาและกฎแห่งฟ้าดินต้นกำเนิดก็ไหลมารวมกันที่ตัวเขาอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ถูกเปิดเผยไม่จำเป็นต้องปกปิดตัวตนของผู้ส่งสารต้นกำเนิดอีกต่อไปแล้ว จางลั่วเฉินกล่าวว่า ถ้าเจ้ากล้าทำลายต้นกำเนิดศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองพวกเราก็ต้องหวาดกลัวเจ้าเป็นธรรมดา เสี่ยวเฮยรู้สึกกังวลและกล่าวว่า
เฮ้ยไม่นะ
ได้โปรดอย่าทำลายต้นกำเนิดศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าเลย ข้าพเจ้ายังต้องใช้ต้นกำเนิดศักดิ์สิทธิ์ของเขาในการปรุงยาอยู่ ข้าจะหยุดพวกมันเองศิษย์น้องเจ้าไปก่อนเลย ปรมาจารย์สวนหลี่ยืนอยู่บนผืนน้ำปลดปล่อยพลังแห่งความตายสีเทาออกมาจากร่างกายในมือของนางปรากฏเส้นเลือดสีแดงฉานบนไม้เท้ากระดูกศักดิ์สิทธิ์ คล้ายกับเส้นเลือดในร่างกายมนุษย์ ศพและกระดูกที่ลอยอยู่ในแม่น้ำต่างลุกขึ้นยืนทีละชิ้นหลังจากดูดซับพลังแห่งความตาย มีศพมนุษย์ที่เน่าเปื่อยไปครึ่งหนึ่งสัตว์ร้ายอย่างไลเกอร์และเสือที่กลายเป็นโครงกระดูก และศพแมลงสามง่ามที่มีลำตัวยาวหลายร้อยเมตรพวกมันกลายร่างเป็นทหารหยินผีดิบ พลังชั่วร้ายแผ่กระจายขึ้นสู่ท้องฟ้า มีศพจำนวนนับไม่ถ้วนอยู่ในแม่น้ำซานตู มองแวบเดียวก็เห็นกองทัพนับพันอยู่เบื้องหลังปรมาจารย์ซวนหลี่ เป็นกองทัพที่กว้างใหญ่ไพศาล พลังแห่งโชคชะตานั้นยากที่จะกลั่นกรองมากกว่าที่อูเจียงคาดคิดไว้ ดังนั้นเขาจึงถอยอย่างเด็ดขาดและรีบดำดิ่งลงสู่ก้นแม่น้ำซานตูทั้งๆที่ได้รับบาดเจ็บ แม่น้ำซานตูช่วงนี้อันตรายจริงๆ แต่จะทำให้เทพเจ้าที่แท้จริงหวาดกลัวได้อย่างไร ข้าจะฝากแม่มดแก่ไว้กับเจ้าข้าจะไปจัดการกับอูเจียงเอง ไม่ต้องมาโต้แย้ง เสี่ยวเคยเห็นว่าอูเจียงบาดเจ็บและรู้ว่าอูเจียงมีภูมิหลังที่ยิ่งใหญ่และต้องมีสมบัติลับมากมายซ่อนอยู่ในตัวดังนั้นเขาจึงกางปีกเพลิงคู่หนึ่งที่ด้านหลังควบคุมค่ายกลศักดิ์สิทธิ์พุ่งเข้าใส่กองทัพผีดิบและสังหารกองทัพผีดิบด้วยพลังที่หาใครเทียบไม่ได้ ไล่ตามอูเจียงที่หนีเข้าไปในกลุ่มไอน้ำที่สับสนวุ่นวาย ปรมาจารย์ซวนหลี่ไม่สามารถหยุดเซียวเฮยได้ เพราะวิญญาณของป้าหลวงได้ผนึกนางไว้บังคับให้นางต้องต่อสู้ด้วยพลังทั้งหมดที่มี จางลั่วเฉินเป็นห่วงเสี่ยวเหยจึงรีบวิ่งไปยังกองทัพผีดิบ เสียงของป้าหนัวดังเข้ามาในหูเขาและกล่าวว่า ระวังให้ดีปรมาจารย์ซวนหลี่ผู้นี้ไม่เพียงแต่เป็นเทพเทียมระดับ3เท่านั้นแต่ยังเป็นจอมเวทเรียกวิญญาณอีกด้วย จางลั่วเฉินอดไม่ได้ที่จะมองไปยังปรมาจารย์ซวนหลี่ เจ้าเคยพบกับเทพเจ้าเทียมของชนชั้นกลางหรือเปล่าตามตำนานเล่าว่า เทพเจ้าเทียมระดับที่3ไม่เพียงแต่มีพลังสมาธิที่จะเข้าถึงระดับเทพเท่านั้นแต่ต้นกำเนิดศักดิ์สิทธิ์ในร่างกายของเขายังเป็นสิ่งที่เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ทิ้งไว้หลังจากความตายซึ่งประกอบไปด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ที่น่าสะพรึงกลัวและหาที่เปรียบไม่ได้การดำรงอยู่แบบนี้หาได้ยาก จางลั่วเฉินพุ่งเข้าไปในกองทัพศพและฟาดฟันศพไปหนึ่งตัวน้ำใต้เท้าของเขาก็เริ่มหมุนวนและกลายเป็นวังวนดึงเขาลงไปด้านล่าง ขึ้น ปีกสีเลือดที่หลังของเขาขยับ และจางลั่วเฉินก็ทะยานขึ้นสู่เบื้องบน ปีกโลหิตนี้เกิดจากการควบแน่นของเข็มขัดเทพสงครามและพลังของมันนั้นเหนือธรรมดาอย่างเหลือเชื่อสามารถทำลายแรงดูดของกระแสน้ำวนได้ จากใจกลางของกระแสน้ำวนเบื้องล่าง มือศพสีดำโผล่ออกมานิ้วมือหนาราวกับเสาท่ามกลางเนื้อเน่าและเลือดสามารถมองเห็นกระดูกและลวดลายศักดิ์สิทธิ์ไหลอยู่บนกระดูกเหล่านั้น นี่คือศพศักดิ์สิทธิ์ เห็นได้ชัดว่าศพศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่ได้มาจากแม่น้ำซานตู น่าจะเป็นศพนักรบศักดิ์สิทธิ์ที่ปรมาจารย์สวนหลี่สร้างขึ้นมากกว่าในฐานะนักเวทผู้เรียกวิญญาณนางจึงมีวิธีการเช่นนั้น จางลั่วเฉินร้องเบาๆและก้าวเท้าลงจากแท่น ลวดลายฝังทองอันหนาแน่นปรากฏขึ้นที่ขาและพลังศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังก็ปะทุออกมา กระแทกฝ่ามือของศพ กดทับศพศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังพุ่งขึ้นมาจากแม่น้ำทำให้มันจมลงไปอีกครั้ง อีกด้านหนึ่งบาหลัวถือกระบี่หินห้าสีและแทงเข้าไปที่หน้าอกของปรมาจารย์โซลีจากระยะไกล ปรมาจารย์โซลีกรีดร้อง ห่างออกไปหลายสิบลี้มือหยกขาวของป้าหลัวบิดเล็กน้อยกระบี่หินหลากสีที่แทงทะลุร่างของปรมาจารย์โซลีก็หมุนเช่นกัน ระเบิดปราณกระบี่ออกมานับพันทำให้ร่างเทพของนางฉีกขาดออกเป็น7หรือ8ชิ้น จางลั่วเฉินหันกลับมาและบังเอิญเห็นภาพนี้จึงรู้สึกตกใจอยู่เงียบๆในฐานะเทพเจ้าเทียมระดับ3ที่หายาก นางจึงพ่ายแพ้อย่างรวดเร็วต่อหน้าเทพองค์ใหม่อย่างป้าหลัว เขาไม่แน่ใจว่าเทพเทียมระดับที่3นั้นอ่อนแอเกินไปหรือว่าป้าหลัวแข็งแกร่งเกินไปกันแน่ แน่นอนว่าเทพเทียมระดับที่3นั้นแบ่งออกเป็น3ระดับ และปรมาจารย์โซลีถือได้ว่าอยู่ในระดับที่อ่อนแอที่สุดในบรรดาเหล่านั้น แม้ร่างกายของปรมาจารย์โซลีจะบอบช้ำแต่พลังสมาธิและพลังจิตวิญญาณของนางยังแข็งแกร่งมากที่แม่น้ำซานตูนางเป่าหวีดเสียงดังและสั่งการให้กองทัพผีดิบโจมตีบ้านหลัว ในขณะเดียวกัน ร่างกายที่แตกหักของนางก็ลอยขึ้นไปหาศีรษะเพื่อรวมเข้าด้วยกันอีกครั้ง มันกำลังจะกลับมารวมกันได้สำเร็จแต่กลับขาดชิ้นส่วนไปชิ้นหนึ่ง แขนข้างหนึ่งหายไป ดวงตาของปรมาจารย์สวนหลี่เต็มไปด้วยความโกรธจัดเขามองไปยังจางลั่วเฉินที่อยู่ไกลออกไป ปรากฏว่าจางลั่วเฉินใช้พลังแห่งมิติขโมยแขนข้างหนึ่งของนางไปและกักเก็บไว้ในเขตแดนหวนคืนนิรันดร์จากนั้นเขาก็นำกระจกปีศาจจางซานออกมาและพยายามใส่แขนเข้าไปในกระจก ข้าอีแค่เด็กน้อยไร้เดียงสาคนเดียว แขนที่เปื้อนเลือดนั้นเปล่งแสงศักดิ์สิทธิ์อันเจิดจ้าออกมาอย่างฉับพลัน หลุดพ้นจากการกดขี่ของเขตแดนหวนคืนนิรันดร์และใช้ฝ่ามือฟาดใส่กระจกปีศาจจางซานและจางลั่วเฉินจนกระเด็นไปไกล พลังศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังได้พุ่งเข้าใส่จางลั่วเฉินผ่านกระจกปีศาจจางซาน ส่งผลให้อวัยวะภายในของเขาเกือบแตกละเอียด แขนข้างหนึ่งแข็งแกร่งขนาดนี้ จางลั่วเฉินต้องเผชิญหน้ากับพลังการต่อสู้ของปรมาจารย์โซลีอีกครั้งเขาใช้หลักคำสอนต้นกำเนิดและกฎต้นกำเนิดเพื่อยกกระจกปีศาจจางซานไว้เหนือศีรษะเพื่อต้านการโจมตีครั้งที่สองจากมือเทพ ตุ้ม จางลั่วเฉินและกระจกปีศาจจางซานตกลงไปในแม่น้ำแห่งศพอันขุ่นมัวพร้อมกัน เจ้ากล้าทำร้ายเขางั้นเหรอ ใบหน้าของป้าหลัวเย็นชาและในดวงตาศักดิ์สิทธิ์ของป้าหลัวส่องประกายเจิดจรัสยิ่งกว่าดวงดาวพลังศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่แปรเปลี่ยนเป็นระลอกคลื่นหลายชั้นและแผ่กระจายออกไปพร้อมกับแสงศักดิ์สิทธิ์ เสียงกรีดร้องของเหล่าผีดิบดังไปทั่วโลก เมื่อได้สัมผัสกับแสงศักดิ์สิทธิ์ร่างกายของพวกเขาก็ลุกไหม้ทันทีและกลายเป็นเถ้าถ่าน ในชั่วพริบตานั้นวิญญาณผีดิบนับล้านก็หายไปอย่างสิ้นเชิงและถูกกำจัดไปในพริบตาเดียวด้วยสายตาของนาง เมื่อปรมาจารย์สวนหลี่หน้าซีดเผือดด้วยความกลัว ป้าหลัวปรากฏตัวขึ้นตรงหน้านางและไม้เท้าแห่งโชคชะตาก็ส่งเสียงกรุ้งกริ้งแทรกซึมผ่านห้วงมิติและฟาดเข้าใส่นางโดยตรง โชคชะตาจะปิดชีพเทพเจ้า และนางจะต้องตายโดยไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้ ปั้ง กายทิพย์ของปรมาจารย์สวนหลี่แตกเป็นเสี่ยงกลายเป็นฝนโลหิตสาดกระหน่ำแม่น้ำซานตูจนเป็นสีแดงฉาน เมื่อถูกโจมตีด้วยไม้เท้าแห่งโชคชะตาวิญญาณของปรมาจารย์สวนหลี่ก็แตกสลายไปเสี่ยง เศษเสี้ยวของวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ถูกดูดกลืนเข้าไปในไม้เท้าแห่งโชคชะตาทันใดนั้นชีวิตของปรมาจารย์สวนหลี่ก็ดับสูญและกายเทพก็ไม่สามารถรวมตัวกันใหม่ได้มีเพียงพลังสมาธิและความคิดบางส่วนที่หลุดรอดออกมาได้แต่ก็ไม่สามารถนำมาใช้เป็นอาวุธทรงพลังได้และสูญเสียพลังอำนาจไปแล้ว เทพีแห่งโชคชะตาช่างทรงพลังอะไรเช่นนี้นางเพิ่งขึ้นสู่การเป็นเทพแต่ก็ทรงพลังมากแล้วถ้าหากนางได้รับเวลาอีกพันปีนางจะสามารถต่อสู้กับเทพชั้นสูงกว่าได้หรือไม่ ไม่ว่าเทพเจ้าเทียมจะทรงพลังเพียงใดก็ยังไม่เพียงพอต่อหน้าเทพเจ้าที่แท้จริง เหล่าเทพเจ้าที่ลอยอยู่เหนือเมืองเซียนเจ็ดศัตรูต่างก็หวาดกลัวกันทั่วหน้า เมื่อเห็นว่าเทพธิดากำลังแย่งซีนกูเย่ฮวนฮวนจึงเม้มริมฝีปากแสดงสีหน้าไม่พอใจและกล่าวว่า ถึงจะเป็นเทพธิดาอย่างไร นางก็คงสละราชสมบัติในไม่ช้านางจะไม่มีสถานะสูงส่งเท่าเทียนเก๋อมู่และในอนาคตข้าก็มีชะตาที่จะเป็นหลัวจูหยุนเจ้าแห่งเทือกเขาราหู ป้าหลัวได้รวบรวมพลังปราณของปรมาจารย์ซุนหลี่และคำนวณพลังปราณของจางลั่วเฉินในทันที ตูม ไม่ไกลจากนางน้ำก็ระเบิดขึ้น ร่างศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสูงพันฟุตพุ่งขึ้นจากน้ำร่างกายทั้งหมดถูกห่อหุ้มด้วยแสงแห่งต้นกำเนิด และความเป็นศัตรูทั้งหมดก็ถูกระงับไป จางลั่วเฉินยืนอยู่บนไหล่ซ้ายของศพเทพโดยไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ เขามองลงไปยังแม่น้ำเบื้องล่างที่ย้อมเป็นสีแดงด้วยโลหิตเทพจากนั้นก็จ้องมองไปยังป้าหลัวผมยาวที่ลอยอยู่บนผิวน้ำเขาอดไม่ได้ที่จะสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แข็งแกร่งเกินไปแล้ว ข้าต้องทะลวงไปสู่แดนเทพให้เร็วที่สุด จางลั่วเฉินนึกถึงคำพูดของสนมซานเฉียนที่เคยกล่าวไว้และรู้สึกเร่งรีบในใจเขากังวลว่าคนรักอดีตภรรยาคู่หมั้นและคนสนิทของเขาจะตกอยู่ในความวุ่นวายอย่างมาก เพราะบางคนในพวกเขามีความแข็งแกร่งเป็นอิสระและฉลาดหลักแหลมเป็นอย่างยิ่ง เมื่อชีวิตมนุษย์ถือกำเนิดขึ้นไม่ว่าใครจะฆ่าใครเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับชีวิตนั้นต่อไปเขาจะปราบปรามได้ก็ต่อเมื่อเขาสามารถทะลุทะลวงไปสู่แดนเทพได้เท่านั้น ทันใดนั้นก็เกิดเรื่องบางอย่างขึ้น โลหิตอันศักดิ์สิทธิ์ได้หลอมรวมเข้ากับแม่น้ำซานตูกลายเป็นสายน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากด้วยความเร็วที่หาที่เปรียบไม่ได้ทิศทางการไหลไปทิศทางเดียวกับที่อู่เจียงและเซียวเฮยจากไปพอดี ปรมาจารย์โซหลีไม่ตายอ่ะ เป็นไปไม่ได้แม้แต่พลังชีวิตของเทพเจ้าที่แท้จริงก็ยังทนไม่ได้เมื่อถูกโจมตีด้วยไม้เท้าแห่งโชคชะตานับภาษาอะไรกับเทพเทียม ป้าหลัวและจารั่วเฉินซึ่งเป็นผู้ขับขี่ศพศักดิ์สิทธิ์รีบไล่ตามเขาไปอย่างรวดเร็ว พื้นที่ของแม่น้ำซานตูดูแปลกประหลาดและสามารถเชื่อมโยงกับผู้คนจากทุกสาขาอาชีพเข้าด้วยกันได้ มันดูเหมือนแม่น้ำแต่ด้วยความเร็วของป้าหลัวและศพศักดิ์สิทธิ์พวกเขาไล่ตามเสี่ยวเฮยไปประมาณ15นาทีและเดินทางไปไกลหลายพันลี้ก่อนจะเห็นร่างของเสี่ยวเฮยสายโลหิตศักดิ์สิทธิ์ไหลทะลักเข้าสู่ก้อนน้ำแข็งสีน้ำตาลแดง อูเจียงอยู่ที่ไหน ป้าหลัวถาม เสี่ยวเฮยชี้ไปที่นำสีน้ำตาลแดงตรงหน้าโดยไม่พูดอะไรสักคำ จางลั่วเฉินสังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับเสี่ยวเฮยจึงบินลงมาจากไหล่ของศพและถามว่าเจ้าเป็นอะไรไป ในที่สุดเสี่ยวเฮยก็พูดว่า ข้าพเจ้าไม่เป็นไร จางลั่วเฉินถอนหายใจโล่งอกอย่างเงียบๆและกำลังจะไล่ตามเขาลงไปในน้ำสีน้ำตาลแดงแต่ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกถึงอันตรายอย่างแรงกล้าและหยุดชะงักทันที ป้าหลัวจ้องมองไปข้างหน้าด้วยดวงตาเป็นประกายราวกับว่านางเดาอะไรบางอย่างได้และกล่าวว่า อูเจียงบุกเข้าไปจริงเหรอ จักรพรรดิองค์นี้ทรงพลังมากและได้ความช่วยเหลือจากค่ายกลศักดิ์สิทธิ์เขาจึงต้องหลบหนีเข้าไปเพื่อรักษาชีวิตไว้ เสี่ยวเฮยพึมพำ จางลั่วเฉินกล่าวว่า นี่คือเขตห่วงห้ามในตำนานทะเลแห่งศพใช่ไหมเนี่ย น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละโลหิตศักดิ์สิทธิ์ของปรมาจารย์สวนหลี่ที่ไหลลงสู่แม่น้ำซานตูทำให้เขตห่วงห้ามทะเลศพปรากฏขึ้นในอวกาศ ป้าหลัววิเคราะห์เช่นนี้ จางลั่วเฉินขมวดคิ้วและกล่าวว่า ตอนนี้เราแย่แล้ว พื้นที่ที่เรียกว่าทะเลศพหรือเขตห่วงห้ามนั้นเป็นพื้นที่ที่พิเศษที่ซ่อนอยู่ในแม่น้ำซานตูซึ่งเปรียบเสมือนเขตห่วงห้าม แม่น้ำซานตูมีความสำคัญเป็นพิเศษต่อผู้ฝึกฝนเผ่าผี เผ่าศพและเผ่ากระดูก เพราะเป็นสถานที่ที่พวกเขาเกิดและก่อกำเนิดปัญญาทางจิตวิญญาณ เปรียบเสมือนแหล่งกำเนิดชีวิตของสิ่งมีชีวิต ดังนั้นเมื่อตำแหน่งราชาหรือเกียรติยศของเผ่าศพสูญสิ้นไป และวิญญาณของพวกเขาถูกทำลาย พวกเขาจะฝังตัวเองในแม่น้ำซานตู โดยหวังว่าจะฟื้นคืนชีพ และมีชีวิตอีกครั้งในหลายล้านปีข้างหน้า สถานที่ที่พวกเขาฝังศพนั้นเป็นพื้นที่ต้องห้ามทะเลแห่งศพ ในทำนองเดียวกัน ยังมีเขตหวงห้ามแห่งทะเลผี และเขตหวงห้ามแห่งทะเลกระดูกอีกด้วย เขตหวงห้ามนั้นกว้างใหญ่ไพศาลดุจทะเล และมักซ่อนอยู่ในพื้นที่พิเศษแห่งหนึ่งในแม่น้ำซานตู เมื่อใดก็ตามที่ผู้ฝึกฝนพบเจอเขตหวงห้ามเช่นนี้ จะต้องอ้อมไปและไม่กล้าเข้าไปใกล้ แม้แต่เทพเจ้าที่แท้จริงก็อาจล้มลงได้หากเผลอล่วงล้ำเข้าไปในพื้นที่ต้องห้าม วิธีการของเทพราชาและเทพเจ้านั้นคาดเดาได้ยากจริง แม้ว่าพวกเขาจะพ่ายแพ้ไปแล้ว แต่ก็ยังคงมีอันตรายต่างๆมากมายในเขตหวงห้าม และไม่สามารถรบกวนได้ง่ายๆ ยิ่งไปกว่านั้น มันจะยิ่งน่าสะพรึงกลัวมากขึ้นไปอีก หากเป็นเขตหวงห้ามที่สิ่งมีชีวิตจากสวรรค์ในสมัยโบราณทิ้งไว้ แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน